เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ใกล้ใกล้จะถึงสิ้นปี ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็ขอเชิญพี่น้องเราทุกคนมีโอกาสวันที่สามสิบเอ็ดพากันมาสวดมนต์ข้ามปีกันนะ ท่านอาจารย์ตาหรือว่าท่านเจ้าคุณจะพาสวดมนต์ข้ามปี เห็นมาถามกันเยอะ เอากลดเอาเต็นท์มากางกันมาบำเพ็ญใจของเราด้วย อยู่ที่บรรยากาศองค์หลวงปู่ใหญ่ปางลีลา อากาศกลางคืนก็โล่งโปร่งเย็น เดินดูใจของเรานั่งดูใจของเราสวดมนต์สวด พรให้เป็นสิริมงคลของชีวิตรู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเรา ให้ดี ใจเกิดกิเลสเมื่อไหร่เราก็รู้จักละรู้จักดับ อย่าไปเที่ยวให้คนโน้นเขา จัดการให้เราต้องจัดการกับชีวิตของเรา ใจของเราเป็นอย่างไรเราต้องรีบแก้ไข ภาระหน้าที่สมมุติของเราอะไรยังไม่ราบรื่นเราก็พยายามทำให้ราบรื่น เพื่อเพื่อที่ยังสมมุติของเราให้อยู่ดีมีความสุข ไม่ใช่ว่าเที่ยวไปวิ่งหาที่โน่นวิ่งหาที่นี่ อยู่ที่ใจของเรา เราพยายามแก้ไขใจของเรา แต่ส่วนพรหมวิหารความเมตตาความเสียสละนั้นเป็นการอนุเคราะห์เกื้อหนุน อยู่ระดับของโลกิยะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่กับโลกธรรมแต่การละกิเลสการคลายความหลงการเดินปัญญาเราต้องมาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ให้รู้ทุกอิริยาบถ เราก็รู้จักดับรู้จักละ จนกิเลสหมดจากจิตจากใจของเรา ไม่ใช่จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาละให้คนนี้เขาละให้อย่างนั้นไปไม่ถึงไหนเลย เราต้องละเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสำรวจกายสำรวจใจจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ ทำงานภายในให้จบ คือทำใจของเราให้สะอาด อยู่กับสมมุติอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาทำหน้าที่ให้ดี ยิ่งพระพระบวชใหม่ก็เหมือนกันพยายามขยันหมั่นเพียรอย่าไปเกียจคร้าน โอกาสได้เปิดให้กับทุกคน หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง แล้วก็ทำหน้าที่ ของตัวเองให้ดี เพราะสภาพร่างกายของหลวงพ่อก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มาหลายปีแล้วแหละ ก็สุดๆส่งๆมาหลายปีฉีดยา ฉีด อินซูลินมาห้าหกปีแล้ว ทั้งฉันยาเช้าเที่ยงเย็นฉีดยา สภาพร่างกายก็พอทรงๆสุดๆแต่เรื่องหัวใจ ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ได้เครียดเพราะว่าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ขณะยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไป ถ้าถึงเวลาเอาอะไรมาฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ ยังไม่ถึงเวลาเราก็ได้สร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์กัน ใจของเราไม่ได้ไปทุกข์ไปเครียดแต่สภาพร่างกาย มันอาจจะไปตามกาลตามเวลาของเขาเพราะว่าทำงานมาหนัก <coughs> เรื่องหัวใจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มองดูภายนอกเหมือนกับไม่เป็นอะไรเพราะว่าสภาพร่างกาย เราไม่ได้ไปทุกข์ไปเครียดด้วย แต่หลวงพ่อรู้ตัวเองดี ว่าสภาพร่างกายย่ำแย่อยู่หัวใจก็ย่ำแย่ เบาหวานแต่ละวันก็ขึ้นสูงวันละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ได้เครียดด้วยกับสิ่งพวกนี้ ไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไป พวกเราก็อย่า พยายามพากัน เกียจคร้านให้พยายามขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความเสียสละช่วยกันทุกอย่าง สถานที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนที่พัก ฝึกหัดให้เป็นคนมีระเบียบระเบียบในตัวของตัวเราเอง แล้วก็ล้นออกไปสู่ภายนอก ความเป็นระเบียบนั่นแหละคือข้อวัด จัดระบบระเบียบ สมมุติให้ดีแล้วก็ระบบระเบียบทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ให้ อยู่ในความสงบอยู่ในความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข มีอะไรเราก็ช่วยกันทำยิ่งพระเราชีเรา อย่าไปเกียจคร้านอย่าไปงอมืองอเท้า เรามาช่วยกันทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ให้เป็นกองบุญใหญ่ นี่จากความไม่มี ก็ทำให้มีให้เกิดขึ้นเป็นกองบุญอันใหญ่ในวันข้างหน้า พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็มาสานต่อ เดี๋ยวนี้ก็มีพร้อมมูลบริบูรณ์ แต่ละวัน พี่น้องของเราทั้งใกล้ทั้งไกลพากันมาเที่ยวมาชมมากราบมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุมาไหว้องค์หลวงปู่ใหญ่มาไหว้พระยก ก็มาด้วยแรงบุญด้วยใจที่เป็นบุญ มาแล้วก็มีความสุขต่อไปในวันข้างหน้ายิ่งจะมีความสุขใหญ่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมมูลเข้ามาแล้วก็มีตั้งแต่ความร่มรื่นร่มเย็น ตั้งแต่ปากทางเข้ามาก็เย็น ต่อไปต้นไม้ออกดอกออกช่อเต็มไปหมดทุกจุดในยิ่งสวยงามใหญ่ ให้เราช่วยกันพวกชีก็เหมือนกัน พยายามดูแลต้นไม้ให้หลวงพ่อด้วย ต้นไม้ตามสวนต่างๆตามหลังร้านต่างๆเราเอาปุ๋ยเอาน้ำไปรด ให้เขา เลี้ยงตัวของเขาเองได้ต่อไปในวันข้างหน้าเราก็จะไม่ได้ลำบาก ทำให้สวยให้งาม อย่างสมมุติให้น่าอยู่น่าอาศัย ไม่ใช่วิ่งหาแต่ธรรมชาติ แต่กลับทำลายธรรมชาติ มันจะไปได้อย่างไร ทุกวันนี้คนทำลายธรรมชาติกันมากเลยทีเดียว ธรรมชาติก็เลยกลับมาเล่นงานเรา ให้เราช่วยกันกว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ก็ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียร ตั้งสามสิบปี ต้นไม้ทุกต้น ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนจากความแห้งแล้งกันดารมีตั้งแต่ กองขยะมีตั้งแต่กองกระดูกทั้งเผาทั้งฝังเกิด จากความไม่มีเราก็ทำให้มีให้เกิดขึ้นให้น่าอยู่ จาก สถานที่ไม่น่าเข้าสมัยก่อนนี่ คนเรานี่เข้ามานี่ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันรกรกโดยป่าโดยน้ำ ไม่น่าอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นสวนธรรม ฝากเอาไว้ในแผ่นดิน ฝากเอาไว้ให้กับทุกคน เราอยู่ก็มีความสุขคนมาก็มีความสุข มาเถอะมาบ้านเรา มาช่วยกันหลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟัง เราก็ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดี หลวงพ่อก็ทำให้กับทุกคนไม่เอาหรอกสิ่งพวกนี้ไม่มีใครเอาไปได้สักคน เพราะเป็นสมบัติของสมมุติสมบัติของโลกเขา เราทำหน้าที่ของเราให้ดี ใครไปใครมาก็มีความสุข สิ่งที่จะเอาไปได้ก็คือความบริสุทธิ์ความสะอาดทรัพย์ภายใน ความสุขใจ ที่จะติดตามตัวเราไป แม้แต่ความสุขในหลักธรรมท่านก็ให้ละให้วางให้อยู่เหนือบุญเหนือบาป ไม่ให้หลงไม่ให้ยึดดับความเกิดไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ถ้ามีการเกิดก็ต้องมี ความทุกข์ความเกิดคือความไม่เที่ยง ตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่เราก็ต้องพยายามให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปพลาดโอกาสแม้แต่บุญนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ค่อยสร้างสะสมไป ถึงเวลาเขาก็เต็ม ตั้งแต่คิดการคิดดีทำดี การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม มันถึงจะเกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล ประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกปัจจุบันประโยชน์ในโลกหน้าทำปัจจุบันให้ดี โลกหน้าอนาคตก็จะออกมาดีวันนี้มีพรุ่งนี้มีเมื่อวานนี้มี พ่อแม่พี่น้องมี โลกหน้ามี อยากจะรู้พระพุทธเจ้าก็ต้องเดินตามคำสอน ให้รู้ให้เห็นใจของเรา ก็จะเข้าใจ รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาสอนเรื่องหลักของอริยสัจ วิธีการดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางมีหมด ถ้าเรารู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยหมดความสงสัยในคำสอนของท่านนั่นแหละ จะมองเห็นคุณของพระพุทธองค์ จึงทำให้หลวงพ่อได้สร้างองค์แทนของท่าน ถ้ามีโอกาส ระลึกนึกถึงคุณของท่าน มองดูในโลกนี้ว่าอะไรที่ มี ประโยชน์อะไรที่มีบุญมากน้อย ต่างระดับ จึงได้จัดทำองค์ท่าน เพื่อระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์อยากจะดับทุกข์อยากจะละทุกข์ได้ก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ให้ถึงจุดหมายปลายทาง พอเราอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติ ถ้าคนไหน ไม่เคารพสมมุติทิ้งสมมุติคนนั้นก็ไม่เจริญ จะต้องพยายามเอา วันขึ้นปีใหม่มีโอกาสก็มาสวดมนต์ให้เป็นสิริมงคล การปฏิบัติที่นี่พยายามฝึกให้ได้ทุกอิริยาบถ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อย่าไป ตีกรอบ ว่าต้อง แค่เพียงพิธีรีตอง การเจริญสติลักษณะของสติความรู้ตัวการดับการละสังเกตการวิเคราะห์การดำเนินชีวิต ให้เป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ใช่เอาไปตีกรอบ กำหนดเวลาทำเท่าโน้นทำเท่านี้ อย่างนั้นใช้การไม่ได้ต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จัดการกับกิเลสของเราให้หมดจด กายวิเวกเป็นไงใจวิเวกเป็นยังไง กลางค่ำกลางคืนสนุกเดินคนอื่นเขานอนหลับเราไปเดินดูใจของเรา ที่โล่งๆโปร่งๆหรือเดินเข้าป่าเดินไปอยู่ตามหลุมศพโน่นหลุมศพนี่ ใจของเรามันกลัวกังวลหวั่นไหวหรือไม่เราได้ประโยชน์ มากมายแม้แต่การขบการฉันก็ต้องรีบพิจารณากายหิวหรือใจอยาก พระเราก็เริ่มเยอะขึ้นยิ่งจะมาเพิ่มอีก ไม่ขาดอ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ นั่งตามสบายวางกายให้สบาย มาทำความเข้าใจกับคำว่าสติความระลึกรู้ตัวอยู่ปัจจุบันให้ต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสีย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสักสองสามเที่ยว เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจในการสร้างความรู้ตัวตรงนี้ ทั้งที่หายใจอยู่ตลอดเวลา เรามาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเราถึงจะรู้ว่าความรู้ตัวหรือถึงจะรู้ว่าสติของเรา ที่จะเข้าไปรู้ใจนั้นมันไม่มีมีก็กระท่อนกระแท่น ก็เลยไม่ต่อเนื่องทั้งที่ใจเป็นบุญอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรม ความอยากได้บุญอยากรู้ธรรมก็ปิดกั้นตัวใจเอาไว้หมดเลยเพราะว่าการเกิดของใจมีอยู่ ปัญญาของใจก็มีอยู่ปัญญาของใจปัญญาของขันธ์ห้าเขาเกิดมาตั้งนานเขาปิดกั้นตัวเองเอาไว้ตั้งนานเพราะว่าเขาหลงถ้าไม่หลงไม่เกิด เขาหลงอาจจะเกิดอยู่ในภพน้อยภพภพใหญ่เดี๋ยวนี้เกิดอยู่ในภพของมนุษย์มีกายเนื้อมาห่อหุ้มอยู่ มาอาศัยกายเนื้อตรงนี้อยู่แต่ตัววิญญาณตัวใจนั้นยังเกิดต่ออีก ยังเกิดยังยังคิดยังปรุงยังแต่งต่ออยู่ตลอดเวลาถ้ากายเนื้อแตกดับเขาก็ไปตามแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องศึกษาเรื่องกรรมศึกษาเรื่องขันธ์ห้าแยกแยะรู้เห็นขันธ์ห้ารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณของตัวเราเอง ด้วยการมาเจริญสติให้ต่อเนื่องถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องรู้เท่าทันจิตรู้จักควบคุมจิตรู้จักคลายจิตมันพร่ำสอน ใจของเราออกจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆหนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทนเราก็จะมองเห็นหนทางว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดวิบากกรรมเก่าคือขันธ์ห้าเราทำความเข้าใจแล้วก็ละ กรรมเก่าก็ตามไม่ทันไอ้ตัวกรรมใหม่ก็กรรมปัจจุบัน ที่การกระทำของเราก็จะเหลือเพียงแค่เพียงกิริยาการกระทำมาทำความเข้าใจให้ละเอียดเดินตามแนวทางของพระพุทธองค์ ใจมันคลายออกจากขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามนี่แหละเขาเรียกว่าสัมมาท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงรู้เห็นอาการรู้ลักษณะเข้าถึงตามดู แล้วก็ละให้มันได้หมดความสงสัยหมดความลังเลไม่จำเป็นต้องไปพูดไปเถียงกันมากมายเป็นเรื่องของเราธรรมเป็นเรื่องของเราอะไรคือตัวธรรมอะไรคือองค์ธรรม เป็นเรื่องของเราทุกคนอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งอย่าไปโทษคนโน้นโทษคนนี้เราจงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองตลอดเวลา เดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วตราบใดที่ยังเดินอยู่ ให้ กำลังใจตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราทำไมเราถึงลำบากทำไมสมมติของเราไม่เพียบพร้อมเราก็ต้องพยายามทำให้ดี จากน้อยๆไปหามากๆเหมือนกับเราปลูกผลไม้รากไม้ เริ่มปลูกวันแรกจะให้ออกดอกออกผลมันก็ไม่ออกหรอกเราต้องหมั่นดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยเขาถึงวาระเวลาเขาก็ออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้เราก็ได้การปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน ศรัทธาของเรามีแต่เป็นศรัทธาที่เกิดจาก ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าศรัทธาแบบโง่ๆหลงๆงมๆง่ายๆเราต้องศรัทธาเรารู้จักเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เห็นเหตุเห็นผลตามดูรู้เหตุรู้ผล จนใจของเรายอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละ หมดความสงสัยต่างๆไม่ได้แต่จะเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันก็ต้องพยายามนะอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน อ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสั่งสารต่อกันนะ